มาเดินเล่าถึงสวนแล้ว
หรือว่าอยากรีวิวตุ๊กแกอยากบ่
ไอเชียไม่เอา ฉันเกลือเรือ
อุ้ยดูไล่อ่ะ ตัวเท่าเนี้ย
<laughs>
อยู่ห้องอ่ะ ห้องมุนอ่ะ อยู่ตรงระเบียง
อันนี้คือต้น
หัว หัวดิน
ถั่วดิน นี่คือ ผักเราอันแสนสวยเล็กๆ น่ารักน่ารัก ซึ่งตึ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 ง ว้าว ผักบุ้งหน่อย ก็ดึงออกจากอยู่เด้ อันนี้คือสลัดแบบ ออร์แกนิกของเราเลยนะจ๊ะ
เปิดหน้าคือตัวไว้
โอ้ อุ๊ยสวยอ่ะ
คนอื่นห้ามกิน อย่ากินไม่เก็บเอง
นู่นคนรดน้ำผักกุ้ย